สวัสดีครับอยู่ผมเรเซอร์เบนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ StepGuru นะครับมาดูว่าวันนี้ครับเรเซอร์เบนเนี่ยจะดีดนิ้วและเคลื่อนทีมโกทีมไหนนะครับเห็นเสื้อก็น่าจะรู้ครับไปกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับวันนี้ครับ4ทุ่มเนี่ยเตะพร้อมกันหมดครับหนึ่งคู่ที่เลือกมาที่เซลเฮิร์สพาร์คครับพาเลซเจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเกมนี้ครับก็เอาจริงเนี่ยแมนยูไนเต็ดเนี่ยก็ยังต้องลุ้นอยู่เหมือนกันนะครับในโควต้าของยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับทางฝั่งของแมนยูไนเต็ดเนี่ยอยู่ที่ 6 ของตารางครับมี 58 คะแนนครับซึ่งเกมนี้ถ้าพวกเขาไม่ชนะเนี่ยอาจจะถูกเวสต์แฮมแซงได้นะครับคือถ้าเสมอเนี่ยก็ไม่ได้ต้องชนะอย่างเดียวเท่านั้นถ้าเวสต์แฮมชนะพวกเขาก็ต้องชนะด้วยเหมือนกันครับพาเลซนะครับก็ต้องการ 3 แต้มครับในเกมนี้ซึ่งถ้าชนะเนี่ยโอกาสที่จะขึ้นไปอยู่ที่ 9 ของตารางจะเป็นอันดับที่ดีที่สุดตั้งแต่เขาอยู่ในพรีเมียร์ลีกเลยเนี่ยก็มีด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งในเกมนี้ต้องบอกว่าแมนยูเนี่ยมีแรงขับเต็มที่ครับส่วน 5 เกมหลังสุดนะครับทางฝั่งของคริสตัลพาเลซเนี่ยในตอนนี้ก็ถือว่าน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ย5 เกมสุดเนี่ยแพ้แค่เกมเดียวครับแล้วก็เสมอ 2 แล้วก็ชนะ 2 ส่วนแมนยูครับ5 เกมสุดนะครับชนะเพียงแค่ 1 เกมเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 3 นัดนะครับส่วนตัวผู้เล่นที่เจ็บนะครับก็ ทางฝั่งของพาเลซเนี่ยก็มีไมเคิลโอริเซ่เจมส์แม็กอาเธอร์ทางฝั่งของแมนยูครับเจ็บกันบานครับซานโชป็อกบาแรดฟอร์ดกินวูดลงไม่ได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็รวมถึงลูคชอแล้วก็เอริกบายี่ครับที่เจอกันมาต้นฤดูกาลครับคู่นี้เนี่ยก็เป็นแมนยูเฉือนชนะมาได้1-0ครับเกมนี้ผมเชื่อว่าแมนยูครับจะสามารถเอาชนะไปได้ครับในเกมนี้ที่2-1ครับ
สวัสดีครับสวัสดีชาว StepGuru ทุกคนด้วยนะครับเอาละครับโค้ชทีเด็ดประจำค่ำคืนวันนี้ให้เลือกเชียร์ทีมอย่างเลสเตอร์ซิตี้ไปได้เลยนะครับวันนี้จะเปิด King Power Stadium ต้อนรับการมาเยือนทีมอย่างเซาท์แฮมป์ตันนะครับแน่นอนครับการกลับมาของเจมี่วาร์ดี้นี่ทำให้เลสเตอร์กลายเป็นเลสเตอร์ที่เรารู้จักนะครับผลงานช่วงหลังนี้ถือว่าดีมากๆครับ3เกมหลังสุดไม่แพ้กับใครเลยนะครับชนะ2เสมอ1ส่วนทีมอย่างเซาท์แฮมป์ตันนะครับผลงานช่วงหลังนี้ไม่เอาอะไรแล้วนะครับผลงาน5เกมหลังสุดนะครับแพ้คู่แข่งไปถึง4นัดด้วยกันนะครับดังนั้นเกมนี้เลสเตอร์ซิตี้เล่นในบ้านเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลด้วยนะครับก็เชื่อว่าเกมนี้นะครับทีมอย่างเลสเตอร์เองเล่นในบ้านเกมนัดสุดท้ายพวกเขาต้องการ3แต้มนะครับเพื่อเป็นการขอบคุณแฟนๆนะครับและเชื่อว่าเขาน่าจะทำได้ด้วยนะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ทีมอย่างเลสเตอร์ซิตี้ไปได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ StepGuru ในทุกๆช่องทางด้วยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ